ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสอนการเปลี่ยน ไอ ดี ของมิเตอร์นะครับ วัดการใช้น้ำนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่โปรแกรม Modbus Poll นะครับ แล้วก็กดไปที่ connection นะครับผม connection แล้วก็กดที่ connect นะครับ กดที่ connect อย่างแรกนะครับ ก็คือ serial setting นะครับ การ set port นะครับ อย่างแรก ก็คือให้เลือกพอร์ตที่เราเชื่อมต่อนะครับ กับสาย ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็พารามิเตอร์นะครับ ก็จะเป็น เก้าพันหกร้อย แปด บิต แล้วก็ non parity stop bit เป็น หนึ่ง นะครับ กดโอเคนะครับ กดโอเคปุ๊บ แล้วก็กดไปที่ setup นะครับ กด setup แล้วก็กด read write กด read write ก็คือจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็น slave ไอ ดี หนึ่ง นะครับ address ก็จะเป็น address ศูนย์ อันล่างนี้ก็คือจำนวนที่จะอ่านมานะครับ อ่านมา สามตัวนะครับผม แล้วก็กด apply นะครับ เมื่อกด apply แล้วก็กดโอเคก็คือ เมื่อเรียบร้อยขั้นตอนนี้แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ หน้าต่างนี้ก็คือ ค่าแรกนะครับ address ศูนย์ก็คือจะเป็น slave ไอ ดี ของตัวเซนเซอร์วัดน้ำนะครับ ค่าที่ สอง ก็คือ address หนึ่งนะครับ จะเป็น baud rate นะครับศูนย์ก็คือ เก้าพันหกร้อย นะครับ ค่าที่ สอง ก็คือ address สอง ก็จะเป็นค่าที่วัดได้จากมิเตอร์วัดน้ำนะครับ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรหรือคิวนะครับ ค่าที่อ่านมานะครับ ก็จะต้องนำไปหารร้อยนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการเปลี่ยน ไอ ดี นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกนะครับ กดดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็น slave ไอ ดี ที่อยู่ที่ address ศูนย์นะครับ แล้วก็ address ที่ใช้เปลี่ยนนะครับ ก็คือ address ศูนย์แล้วก็ value ก็คือเป็นค่าของเซนเซอร์ที่เราเป็นค่าของ slave ไอ ดี ที่เราจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือผมยกตัวอย่างนะครับผมจะเปลี่ยนไป slave ไอ ดี สาม นะครับ ผมก็ใส่เลข สาม แล้วก็กด send ไปนะครับผม ครับ โปรแกรมก็จะขึ้น timeout error นะครับ ให้เราไป connection ใหม่นะครับ connect ครับผม ครับ แล้วก็กดไปที่ setup นะครับ กดไปที่ read write นะครับ เมื่อกี้นะครับเราทำการเปลี่ยนจาก slave ไอ ดี หนึ่ง เป็น slave ไอ ดี สาม นะครับ ก็คือให้เราเปลี่ยนจากเลขหนึ่งนะครับ ไปเป็นเลขสามนะครับผม แล้วก็กด apply ไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ครับผมท่านี้ก็คือเป็นการจบการเปลี่ยน slave ไอ ดี ของตัวเซนเซอร์มิเตอร์วัดการใช้น้ำนะครับ ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
อ่ะจบแล้วเหรอ?